งามครับ งาม ผามออีแดง เห็นแล้วครับ ธงชาติ เห็นแล้ว ธงชาติไทย ที่ทหารไทยยกลงมาปี 2505 ยกลงมาเบิดธงครับ โอ้ ผามออีแดง ไป ลงไปเบิ่งธง ลงไปเบิ่งธง
เอ้ย
นี่
ธงนี้ธง
นี่อยู่นี่ ไอ้คนก็บ่ขึ้นมาบ่ ก็มีทหารครับ รักษาการอยู่ นี่คือธงชาติ ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาพระวิหาร แต่ยกลงมาทั้งฐาน โดยไม่เอาเสาธงลงนะครับ ในประวัติศาสตร์ว่าไว้อย่างนั้น สถูปกู้สิทธิ์นะครับ เสาธงชาติประวัติศาสตร์จอมพลสฤษดิ์ได้อัญเชิญลงมาจากผาเป้ยตาดี ซึ่งเป็นที่ตั้งปราสาทพระวิหาร ปี 2505 ครับ โดยไม่ลดธงลงจากยอดเสา ยกลงมาเบิดธงเลย เป็นเขมรครับ อ่านเบิ่งดูล่ะ อ่านเบิ่งสมัยแต่ก่อน อ่านเบิ่ง บ่เคยเห็นธงจักเทื่อ ฮอกก็เห็นนี่ล่ะ นี่แหละธงหลังตัวนี้แหละ 2505 บ่ทันได้เอาลงจักเทื่อ ยกลงมาจากเขาพระวิหารเด้ ปีเขายึดได้ ปีเป็นของพระเขมร ธงชาติไทยยังอยู่เทิงพุ้น เสียใจแฮงแบบบ่ยอมรับคำอิหยังประมาณนี้แหละ แต่ว่าศาลโลกตัดสินแล้วก็ยกลงมาเบิดฐานนะ บ่เอาธงลง บ่เอาธงลง ยกลงมาเบิดเสาเลย แต่ก่อนก็สิเป็นเสาอันนั้น แต่ว่าเพิ่นว่าเปลี่ยนเสาเป็นเสาสเตนเลสแล้ว เขตนั้นเป็นของเขมรครับ
อันนี้ธงไทย
แม่นอยู่บ่ เออ สิแม่นของไทยอยู่ซั่น
เออ ตัวนั้นแหละ อันตัวยกลงมา มาไว้หั่น
อ๋อ นี่ไง นั่นๆๆๆ วิวเขาพระวิหารน่ะ
เออ
นี่ป้าแดง ห้วยลิงเด้อนั่น
ใช่
นี่ลิงนั่น บ่จะไปใกล้มัน ย่างมาหาข่อย มา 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 เออ เออ ลิงหลาย เพิ่นว่าลิงเป็นหมื่นพุ้น
หลายเนาะอยู่เขา
นั่นปราสาทตัวหนึ่ง อยู่ที่ใต้เฮานี่ เห็นบ่
ใช่
นี่ นี่
นี่ใกล้ๆ นี่
เออ นั่น
พู้น
นั่น อ๋อ เฮาย่างไปพุ้นน้องยานเนาะ
เออ ย่างลงไป โอ้ โค้งมา
ทางขึ้นเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปสุดยอดอยู่พุ้น
ก็ยังว่ามันยาวมากทีนะ
นี่คือเขาพระวิหารครับ ได้เบิ่งอยู่ประเทศไทยเอาครับ บ่ต้องไปขึ้นไปเบิ่งของเขาดอก เบิ่งอยู่บ้านเฮา งามเหมือนกัน ได้บรรยากาศ
มีธงชาติไทย แม่นตัวนั้นบ่เอาลงมาปังหั่น
บ่ บ่ นี่นำเฮานี่ ไปอ่านมันคือนี่ เนี่ย
ตัวเสาเหล็กนี่บ่ ตัวนั้นธงเขตแดนที่
แม่น เฮาบ่ได้มานี่เด้ บางอย่างนี่
เห็นทางรถ
ทางออกเด้อค่ะนี่ ที่เฮามา
พุ่น เฮามา เฮามาไต่พุ่น
พุ่น พุ่น เฮาอยู่พุ่น
เออ ไต่